เคยรู้สึกไหมครับว่าเจอปัญหาอะไรที่มัน โอ้โห ใหญ่เบิ้ม จนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน รู้สึกเหมือนติดทางตันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือแม้แต่เรื่องในชีวิตประจำวัน วันนี้เรามีเทคนิคง่ายๆ แต่บอกเลยว่าทรงพลังมาก ที่จะเปลี่ยนภูเขาลูกใหญ่ ให้กลายเป็นแค่เนินเขาเล็กๆ ที่เราก้าวข้ามไปได้สบายๆเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยที่หัวข้อแรกของเรา พอเจอปัญหาใหญ่ ๆ เข้าเนี่ย เราจะทำยังไงดี ไอ้ความรู้สึกแรกเลยก็คือ มึนใช่ไหมครับ แบบสับสนไปไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สถานการณ์ที่แบบทางเลือกมันเยอะแยะไปหมด หรือว่าเป้าหมายมันดูไกลซะจนท้อ ไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เรากำลังจะคุยกัน เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ เลยนะคะ เราจะมาตามเรื่องราวของเพื่อนซี้สองคน ชื่อว่าลิปดากับโพล่า ซึ่งกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้เลย พวกเขากำลังจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนคนหนึ่ง พอไปถึงห้างปุ๊บนะคะ ลิปดาก็อุทานออกมาเลย โอ้โห ของเล่นเยอะขนาดนี้ แล้วเราจะเลือกอันไหนเป็นของขวัญดีล่ะเนี่ย เนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างสุดคลาสสิกเลยของปัญหาที่มันดูใหญ่เกินตัว เพราะอะไร เพราะตัวเลือกมันเยอะจนเลือกไม่ถูก แล้วก็จากจุดที่ดูเหมือนจะไปต่อไม่ได้นี่แหละครับ เพื่อนที่ชื่อโพล่าเนี่ยก็ได้เผยเคล็ดลับเด็ดออกมา ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่เรียบง่ายมาก แต่ work สุดๆ แล้วนี่ก็คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลยครับ นั่นก็คือการแยกส่วนปัญหา หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า decomposition แล้วไอ้การแยกส่วนปัญหาหรือ decomposition เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ว่ากันง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือการที่เราทุบปัญหาใหญ่ ๆ ที่มันดูซับซ้อนเนี่ย ให้มันแตกออกมาเป็นปัญหาย่อยๆ เล็ก ๆ ที่เราพอจะจัดการไหว คือแทนที่จะไปสู้กับมันทั้งก้อนใหญ่ ๆ นะครับ เราก็ค่อยๆ แก้ไปทีละชิ้นทีละส่วน กลับมาที่เรื่องของโพล่า สิ่งที่โพล่าทำเนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ คือแทนที่จะไปยืนงงอยู่กลางดงของเล่นนะฮะ โพล่ากลับตั้งคำถามเล็กๆ ขึ้นมาแค่ สาม ข้อเอง ข้อแรก เพื่อนเป็นเด็กผู้ชาย งั้นก็ต้องเลือกของเล่นสำหรับเด็กผู้ชายสิ ข้อ สอง เพื่อนเราอายุเท่าไหร่ จะได้หาของที่มันเหมาะกับวัยของเขา และข้อ สาม ของขวัญชิ้นเนี้ยมันมีประโยชน์ไหม ช่วยให้ได้เรียนรู้อะไรหรือเปล่า แล้วก็นี่แหละครับ มหัศจรรย์มาก พอซอยปัญหาให้มันเล็กลงแบบนี้ปุ๊บคำตอบมันก็ลอยขึ้นมาเลยครับ ง่ายๆเลย นั่นก็คือหุ่นยนต์ครับทำไมล่ะ ก็เพราะมันตอบโจทย์ได้หมดเลยไงครับ เป็นของเด็กผู้ชาย เหมาะกับวัย แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมความรู้เรื่องเทคโนโลยีได้อีก เป๊ะเลย โอเค พอเห็นตัวอย่างของลิปดากับโพล่าแล้ว น่าจะเริ่มเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่า ไอ้หลักการเนี้ยมันเอาไปใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง บอกเลยว่าหลักการนี้มันใช้ได้กับแทบจะทุกเรื่องเลยนะครับ อย่างเช่น ปัญหาคือ ต้นไม้จะตาย เราก็ย่อยสิครับ เช็คน้ำ เช็คแดด เช็คว่ามีแมลงไหม หรือถ้าจักรยานพัง ก็ลองเช็คทีละจุด โซ่เป็นไง ลมยางล่ะ แล้วเกียร์ล่ะ หรือปัญหาคลาสสิกเลย การบ้านเยอะมาก ก็ไม่ต้องไปมองทั้งหมดครับ แค่แบ่งเลย เดี๋ยวทำคณิตก่อน แล้วค่อยไปวิทยาศาสตร์ แล้วค่อยไปภาษาไทย เห็นไหมครับว่า pattern การแก้ปัญหามันเหมือนกันเป๊ะเลย หัวใจของมันจริง ๆ มันง่ายมากเลยครับ ก็คือเลิกมองภูเขาทั้งลูกไปเลย แล้วหันมาโฟกัสแค่การก้าวขาก้าวแรกที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละ พอเราแก้ปัญหาย่อยชิ้นแรกได้ปุ๊บนะคะ เดี๋ยวไอ้กำลังใจที่จะก้าวต่อไปมันจะมาเอง เอาล่ะ ทีนี้อาจจะมีคำถามต่อว่า แล้วทำไมไอ้ทักษะการแยกส่วนปัญหาเนี้ยมันถึงสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ คือมันไม่ใช่แค่เทคนิคแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ แต่มันเป็นพื้นฐานของกระบวนการคิดที่ใหญ่กว่านั้นอีกเยอะเลย ที่จริงแล้วนะครับไอการแยกส่วนปัญหาที่เราคุยกันมาตั้งนานเนี่ย มันเป็นแค่หนึ่งในสี่ส่วนประกอบสำคัญของทักษะการคิดที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เขาเรียกว่า แนวคิดเชิงคำนวณ หรือ computational thinking ลองนึกภาพว่า computational thinking เนี่ยมันเหมือนกล่องเครื่องมือเทพๆที่มีของอยู่ สี่ อย่าง อย่างแรกเลยก็คือ decomposition หรือการแยกส่วนปัญหาที่เราคุยกันไปแล้วนี่แหละ อย่างที่ สอง คือ pattern recognition หรือการมองหารูปแบบ คือดูว่าปัญหานี้มันคล้ายๆ กับปัญหาเก่าที่เราเคยแก้ไหม จะได้เอาวิธีเดิมมาใช้ได้ อย่างที่ สาม คือ abstraction หรือการคิดเชิงนามธรรม พูดง่ายๆ ก็คือการมองข้ามรายละเอียดจุกจิกที่ไม่สำคัญ แล้วไปโฟกัสที่แก่นของปัญหา และสุดท้ายครับ คือ algorithm design หรือการออกแบบอัลกอริทึมก็คือการวางแผนการแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนแบบชัดๆ เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งทั้ง สี่ อย่างนี้รวมกันเนี่ย เป็นทักษะที่สำคัญมากๆ ในโลกยุคนี้เลยครับ ถ้าจะให้สรุปประโยชน์หลักๆ ของการแยกส่วนปัญหานะครับ ข้อแรกเลย มันทำให้งานยากๆ เนี่ย กลายเป็นงานที่จัดการได้ง่ายขึ้น ข้อ สอง มันช่วยให้เราทำงานกับคนอื่นได้ดีขึ้นเยอะเลย เพราะเราแบ่งงานย่อยๆ ให้แต่ละคนไปทำได้ไงครับ และข้อ สาม นะฮะ อันนี้สำคัญมากในยุคนี้เลย มันคือพื้นฐานของการเขียนโปรแกรม การสร้าง เอ ไอ เลยครับ เพราะจริง ๆ แล้วคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็ทำงานโดยการแก้ปัญหาเป็นขั้นๆ แบบที่เรากำลังทำกันนี่แหละ เอาล่ะครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว พอเรารู้จักเครื่องมือชิ้นนี้แล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่จะเอาไปลองใช้กับปัญหาของตัวเองกันดู สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขนาดของปัญหานะครับ แต่มันคือมุมมองของเราที่มีต่อปัญหา เปลี่ยนไปเลย คือจากเดิมที่เรารู้สึกว่า โอ้โห เจอปัญหาใหญ่ก้อนเดียว เครียด ตัน ไปไม่ถูก มันจะกลายเป็นการที่เรามองเห็นรายการของงานเล็กๆ ที่เราจัดการได้ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราคุมสถานการณ์ได้นี่หว่า แล้วก็มีแรงมีพลังที่จะลุกขึ้นมาแก้มัน ตอนนี้เราทุกคนมีเครื่องมือที่จะเปลี่ยนความวุ่นวาย ความสับสน ให้กลายเป็นแผนการที่ชัดเจน อยู่ในมือแล้วจำไว้เลยครับ ไม่ว่าปัญหาจะดูใหญ่แค่ไหน เราทุบมันให้เล็กลงได้เสมอ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ ปัญหาใหญ่ชิ้นต่อไปที่จะถูกเอามาแยกส่วนคือปัญหาอะไร ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วไม่มีปัญหาไหนที่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ไม่ได้